ดีสบายดีดีมีแห้งครับพี่น้องครับผมพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับโอ้ยบรรยากาศสุดยอดพี่น้อง <coughs> อยู่ตีนเขาไส้เขาครับ ตีนเขาพนมรุ้งครับพี่น้อง อันนี้อยู่ใกล้เขามากที่สุดแล้วครับย่างไปนี่บ่ถึง บ่ถึงกิโลครับฮอด ตีนเขา ฟัง โซนทาง ทิศใต้ของ เขาพนมรุ้งครับพี่น้อง มาพี่หน้าน้องละมา หน้าลุง เพิ่นพามาใส่เบ็ดกบว่าซั่นว่า เพิ่นหน้าเพิ่นมีน้ำว่าซั่นว่าก็มีอยู่แต่ว่าหญ้าหกโพดพี่น้อง หญ้าหกแห้ง มีน้ำพอได้ใส่บ่ เขาก็หนาหญ้าก็หก เขาหนาหญ้าหกครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับตรงนี้ครับ เขาพนมรุ้งครับ ฟ้ามืดมาแล้วทางนั้นคือฝนสิตกนี่แหละ แต่บ่น่าสิมาพี่ดอก อาจสิตกฟากเขาทางนี้ ทางนี้ก็เป็นเขา โอ้พ่อใหญ่หม่องนี้หมอคักแล้วนี่ เสียงแตกสวดเลยวะ หม่องนี้เสียงแตกสวดเลย เป็นปลาขอนพี่น้องฝนเนาะฝนบ่ตก ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วนะน้ำ น้องอาจสิเลี้ยวบ่เห็นนี่ เสียงปลาแล่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาคอน้อยปลาเข็งน้อยครับมัน เออบรรยากาศโอ้พี่น้อง ซื้อเขาหน่อยนี่ครับข้ามไปอีกประมาณยี่สิบโล ข้ามไปอีกประมาณยี่สิบกิโลเป็นเขตชายแดนประเทศเขมรกัมพูชา ซึ่ง กำลังมีปัญหาครับ ประเทศไทยของเราในขณะนี้นี่คือซื้อนี่แหละครับ ข้ามย้อยไปนี่ตรงอย่างเดียวครับประมาณยี่สิบโลฮอดเลยครับชายแดน ของผู้ขายอยู่กับแถวนี้แหละ ฟังเขาเจ้ามีระเบิดมีหยังตกก็ตึมตั้มก็ เอานี่แหละครับ แต่ว่าเขาบ่ได้ย้ายน้ำเพิ่นบ่ได้อพยพน้ำเพิ่น มื้อนี้เจรจาพาที่เป็นจังไดน้อ ตรงนี้เป็นตาไซนี่ไอ้นี่มีน้ำอยู่ แค่นี้ก็เป็นตาไซ เนี่ย เอาห้อยหมามายองปลาขวัญเจ้าที่พ่อใหญ่ห้อยคน ห้อยคนแต่นี่เหยียบเขาบุนี่เลยอยู่นี่ เอานี่หน้าเพิ่นติ นี่แกนี่ก็เป็นอะไรอยู่ นั่นปลาขวัญอยู่แกนั่น
นั่นนั่นไปใส่กัน
เสียงดิน ตวดๆอยู่ปลา
เวียนบุกบ เตรียมถุยเลย
นี่แกหนึ่งพอ
แมนแมน
เออคือนี่
เกียร์หนึ่งนะวัน
นี่แกหนึ่งแกนี่เป็นตาไส้ครับ
หยิบปุ๋ยก่อนเสียบเอามันต่ำๆเด้อบ่มีดอกปู
ใส่เบ็ดกบ ก่อนนี้มันบ่มาหาเฮามันตกกระไดพูนไหลไปบุรีรัมย์พุ่น ใส่เบ็ดกบพี่น้อง ตรงไร่ตรงนา บรรยากาศ ยามแลงครับห้าโมงกว่า สุดยอดครับ ใส่เบ็ดกบ
น้ำเริ่มเพิ่มอยู่บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ว่า สวยเลย
บ่เอาติปลาขอนอยู่หั่นน่ะ
เอามันรู้แล้วเนาะ เออมึงช่วยเสียบนี่รถหลังนึง กูสิเสียบนี่ มันเฮ้ย
นี่ล่ะ เสียงปลาขอนไหม
มันต้องมากินมาก่อน
สุดยอดแฮงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลง ตีนเขาพนมรุ้งเลยครับนี่ครับเขาพนมรุ้งครับ พี่น้องเห็นในกล้องอาจสิเบิ่งบ่ บ่ใหญ่เนาะมันใหญ่นี่ครับนี่ เจนเทินแล้วครับเขาพนมรุ้ง อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งครับ เมื่อนั้นผู้ข้าขึ้นไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้ว บรรยากาศเทิงเขา เพื่อสิมาเบิ่งกับบัตรยี่สิบบาทนึงดอกพี่น้องกันพ่วงปราสาทหินเมืองต่ำน้ำกับบัตรสามสิบครับ คนไทย ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะแพงขึ้นมาอีก เป็นธรรมดาคือจะเข้าไปเที่ยวประเทศเพิ่นบ้านเพิ่นคือกันครับ ครับใกล้ๆนึงนี่ครับนี่ ครับเห็นเสาอากาศ เสาสัญญาณ เสาสัญญาณเรดาร์ของทหารอยู่นี่ครับ ถ้าซื้อนี่ไ่เห็นยอดปราสาทบังต้นไม้นะครับ แต่ว่าเลี้ยวมาจากทาง เขาไปบัดผุนเลี้ยวเห็นยอดปราสาทชัดเจนเลย ยอดปราสาทที่ซื้อนี่ครับ พี่น้องสิเห็นบ่ดอกแหลมๆนี่ครับอยู่กลางๆจอเลยครับ ยอดปราสาทพนมรุ้ง มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า มีเรื่องเล่าอารยธรรม ยาวนานครับ สมัย พุทธศตวรรษที่สิบห้าสิบหกครับเพิ่นก่อสร้างตามประวัติศาสตร์ <coughs> ตามประวัติอ่านเบิ่ง สร้างไว้โดนเติบครับ บ่บางส่วนก็ชำรุชำรุดทรุดโทรม แต่ว่าส่วนของ ปราสาทเมืองต่ำ อยู่บ้านนี่ครับบ้านโคกเมืองห่างจากนี่ไปประมาณห้าหกกิโล โอ้มาอยู่นี่เห็นเห็นปราสาทปลายวัดหนึ่งอ่ะเห็นยอดเลยนี่ พี่น้อง ของแต่เห็นครับนี่ นี่ครับแดงๆอยู่ซื้อต้นตาลเลยครับอยู่หม่องยอดต้นตาลครับ ปกติแล้วมาอยู่ฝั่งนี้สิเหลียวบ่เห็นนี่ครับ เขาไปวัดหนึ่ง ไปวัดสองครับนี่ ไปวัดหนึ่งอยู่ซื้อนี่ครับ เขาไปวัดหนึ่งอยู่ประมาณนี้อยู่ซื้อนี่ครับ ห่างกันกิโลกว่าครับผู้ขาย่างขึ้นไป บรรยากาศ ไอ้ไอ้นี่มีน้ำพอใจเจียแหละว่าใส่ดีๆ บรรยากาศใส่เบ็ดกบ อันนี้เจ้าของหน้าแล้วว่ามาตรฐานว่าซั่นนี่มานี่ได้แท้แน่นอนบ่
เยี่ยม ได้
มั่นใจส่ำใดครับนี่
ฟันธงเลย
พ่อใหญ่ฮุนเซนแล้วว่าฟันธงพะนะ
เป็นน้ำหัวหัวใส่ หือ
สุดยอดพี่น้อง
เอาบ่ทันเอาหมดดอก
ไม่ใส่ติ นั่นเด้เสียงจอกเล็กแจ๊กเล็กเลยเด้ เสียงปลา แล้วนี่อุดมสมบูรณ์อยู่นั่นแหล้วขันมัน ปีฝนดีเนาะ แต่ปีนี้ฝนอยากห่างในยังไง แต่กับมันถือว่าเป็นช่วงกลางฤดูอยู่พี่น้องยังมีความหวังอยู่หรอก เป็นช่วงกลางฤดูครับ สิหมดกับพุ่นแล้วไป ไปกันยาไปหาตุลาเริ่ม กลางตุลาก็เริ่ม เริ่มสีอ่อนลงแล้วฝนแต่ช่วงนี้ถือว่าเป็นกลางฤดูกาลฤดูฝนอยู่ ยังสิมีมาอีกอยู่หรอกครับบ่ทันได้หมดหรอกครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับคลิปนี้ครับพ้อกันช่วงยามเบ็ดครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีบ๊ายบายพูนๆ